เผยเคล็ดลับสู่การมีสุขภาพที่ดีของคุณ Scandia Oil ผลิตผลจากธรรมชาติเพื่อการดูแลสุขภาพของคุณให้แข็งแรงชะลอความเสื่อมครั้งแรกของวงการที่รวบรวมสุดยอดสารสกัดจากธรรมชาติกว่า15ชนิดจาก15ประเทศไว้ในเม็ดเดียวได้แก่สารสกัด Acerola Cherry น้ำมันเมล็ดองุ่น น้ำมันเมล็ดแฟลกซ์น้ำมันอะโวคาโดน้ำมันดาวอินคาน้ำมันรำข้าวน้ำมันฝักข้าวน้ำมันเมล็ดข้ามฝอยน้ำมันมะพร้าวน้ำมันเมล็ดงาดำน้ำมันเมล็ดงาขาวน้ำมันงาม่อนน้ำมันอีฟนิ่งครีมโรส น้ำมันโอลีฟและโคเอนไซม์คิวรับประทานเป็นประจำจะช่วยบำรุงสมองและความจำลดคอเลสเตอรอลและความดันโลหิตบำรุงสายตาช่วยต้านอนุมูลอิสระและลดไตรเกรไรทำให้คุณผ่อนคลายและลดความเครียดและยังช่วยทำให้คุณนอนหลับสนิทปกป้องทั้งครอบครัวเสริมสร้างภูมิต้านทานต้านภัยทุกโรครายด้วย Scandia Oil.